แอบก่อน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 
จริงไงเอ๊ะนี่
พี่ออสการ์ตกใจหมดเลยโหย
ตกใจอะไรไหมไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
ก็หนูกลัวผีได้ดิมืดค่ำแบบเนี้ยคิดดูสิคงมีผีแน่ๆเลย
เออจริง ในหมู่บ้านพวกเรามีผีจริงๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพูดไงสิหนูกลัว
จะกลัวทำไม
แต่มันจะมีผีจริงๆได้ไงพี่รู้ได้ไงล่ะพี่เคยเห็นเหรอ
พี่ไม่เคยหรอกแต่พี่สัมผัสได้ แต่ถ้าอยากพิสูจน์อ่ะพี่มีวิธี
วิธีอะไรมันจะมีไปได้ไง
ถ้าอยากรู้ให้มีจริงนะนี่เครื่องจับผีอะลองโหลดมาดูดิ
มันจะใช้ได้ผลจริงเหรอ
ลองปะล่ะเดี๋ยวพี่พาไปสำรวจ
โอเคไปก็ได้หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันผีจริงเปล่าหมู่บ้านเนี้ยรีบไปเลยดูท้องฟ้าข้างหลังสิสีน่ากลัวมาก
ใช่ไปเราจะไปเริ่มกันที่สนาม
Okay.
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
จะแดงโอเคเขียวเขียวเขียวปลอดภัยอยู่เขียว
ปลอดภัยถ้าแดงรีบวิ่งกลับบ้าน
ไม่กลับไม่กลับเราห้ามวิ่งหนีห้ามกลัว เอาพี่จะวิ่งแทน ไหมดูที่สนามดิโคตรมืดอ่ะ
เอ๊ะพี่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 เมื่อกี้อะตอนที่พี่พูดว่า ไม่น่ามีนะคนเนี้ย
ลุก โอ้ย ตรงตรงนี้เมื่อกี้เกือบแดงแล้วนะเมื่อกี้อะแต่ แหม่เนอะ
อะไรอะไร
อยู่ด้านหลังไหมเลยเมื่อกี้ เราจะไปสวนที่สไลเดอร์ก่อนดีกว่าไปเดี๋ยวมีผีเด็ก
แบบเป็นจุดพีคเลยอะเพราะเพื่อนหนูเคยเจอตรงนั้น ตอนมาเล่นกลางคืน สัตว์ก็เลยติด
ใจหมดเลยพี่นะ
เอา แล้วมาทำอะไรกันตรงเนี้ยฮะ
มาท้าผีไงพี่น่า
แล้วพี่นาล่ะมันทำอะไร
โอ้ยพี่นามาตามหาถังแก๊สอะ
ฮะ ถังแก๊สอะไรอยู่ที่สนาม
ก็ใช่ไงถังแก๊สอยู่ที่สนามตอนนี้หาไม่เจอเลย
ฮะไหนถังแก๊สไม่มีเลย
แต่ถังแก๊สมันจะอยู่ที่นี่จริงๆเหรอ
ใช่เพราะถังแก๊สที่พี่นาหมายถึงอะคือแมว หายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยตามหาตั้งนานแล้ว
ตกใจหมดนึกว่าถังแก๊สจริงๆ
อืม เฮ้ยตรงนี้เลยเมื่อกี้ไหม
อะอะไร
ข้างๆพี่ได้เลย
ขึ้น
อะไร
ขึ้นจะผีครับ
เฮ้ย เฮ้ย ให้ขอดูดิเลย เฮ้ย นี่ พวกเธอสองคนเอาจริงเหรอเนี่ย
จริงดิ
พี่หน้ามาก็ดีเลยครับจะได้พาไปที่มืดตรงนู้นอ่ะ
ให้พี่น่าพาไปเนี่ยนะ
ใช่แน่นอน
ใช่
เออเอางั้นก็ได้ ไปก็ไป ไปเร็วดิพี่น่ากลัวเหมือนกันนะ
เฮ้ยแดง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 
อุ้ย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 จริงด้วยจริงด้วยอ่ะ พอเหมือนเรายิ่งเข้ามาแล้วมันแบบเหมือนมีพลังบางอย่างเลยอ่ะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย ต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่า มีอะไร
ไปตรงอื่นดีกว่าไป
โอ้ยรีบไปดีกว่า
อุ้ยอันนี้กลัวจริงเนี่ยดูจะตุกๆเลยอ่ะ
อุ้ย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  ไม่รู้อะไรถูกขาพี่หน้าเมื่อกี้
เฮ้ยสีเขียว
ตกใจหมดจะพูดทำไมล่ะสีเขียวอะ เฮ้ยออสการ์ดูดิมันมันมันโคตรแดงเลยอะ
เฮ้ยเป็นสีแดง
เฮ้ยหรือว่าบริเวณนี้มันจะ
โอ้ยเต็มที่เลย
มันจะขังวะเฮ้ยพี่น้าไม่ไหวแล้วไปดีกว่า พี่เข้าบ้านพี่เข้าบ้านเข้ามามาเร็ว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  ยังไง
เอาพี่สค่ะเอาพี่สค่ะช่างมันช่างมันช่างมัน
เฮ้ย
นี่ปิด
เร็ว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  โอ้ย น่ากลัวชะมัดเลยใยไหม
อืมใช่
แล้ว ออสการ์ล่ะ
คือสกาวิ่งหนีกลับบ้านไปแล้ว
โอ้ยทิ้งกันเฉยเลยอ่ะ
เอฟก่อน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 
จริงไงเอ๊ะนี่ เอาผ้าปิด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  ไปแล้วอะ ไปดูบ้าง เฮ้ย ยังไงยังไงดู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 นั่นสิ ไม่ ผลักมันไปเลยหนึ่งสองสาม ไปวิ่ง
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
เดี๋ยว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 
โอ๊ ย เจ็บ
ทำ ทำไมทำไมมีเสียง
ทำไมผีถึงร้องว่าเจ็บได้อ่ะ
เออ
น่ากลัวจัง
เออ เอ้า
เอ้า หลุด
พี่โรด
ใช่ทำไมต้องผลักฉันด้วยเนี่ยฉันเจ็บนะเว้ย
ไปวิ่ง
แล้วพี่โรดก็เล่นอะไรไม่รู้นะ น่ากลัวหมดเลย
จริงฉันก็ตกใจอะสิก็เลยผลักไปเลยไงเป็นไงล่ะ
แล้วทำไมจู่ๆพี่โรดถึงมาเป็นผีหลอกพวกเราได้
ก็ตอนนั้นน่ะ YaiMai กับพี่หน้าอยู่ไหนเนี่ย รู้แหละ แกล้งผีดีกว่า
โอเคมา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 
เจ็บหมดเลยเนี่ย
โอ้ย
แล้วนี่พวกแกไปกลัวอะไรกันมาฮะ
กลัวผีที่สนามดิ
ใช่
พวกเราอะไปล่าท้าผีที่สนามกับพี่ออสการ์มา
ใช่ออสการ์วิ่งหนีจุกตูดกลับบ้านไปแล้ว
โอ้ยฉันจะบอกอะไรให้นะผีที่สนามมันไม่มีจริงหรอกแก